มาดูข้อหกกันค่ะ A เท่ากับ สองพันเอ็ด บวก สองพันสาม บวก สองพันห้า จนถึง สองพันหกสิบเอ็ด B เท่ากับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บวก สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง สองพันสอง นักเรียนคะ นักเรียนไม่ต้องนำ สองพันเอ็ด บวก สองพันสาม บวก สองพันห้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะลูก แล้วก็หนูก็ไม่ต้องนำ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บวก สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง สองพันสอง นะคะ ให้นักเรียนใช้วิธีการลบทีละคู่นะคะ อย่าง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนลบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นักเรียนจะได้ผลลบคือ หนึ่ง ถูกไหม เช่นเดียวกันต่อไปนักเรียนก็ สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปลบกับอะไรลูก ตรงนี้มันต้องเป็นอะไร สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใช่ไหม เพราะมันเพิ่มขึ้นทีละ สอง นะคะ จาก สองพันเอ็ด มาเป็น สองพันสาม เนี่ย บวก สอง ใช่ป่ะ บวก สอง บวก สอง เข้าไปนะคะ เป็นเลขคี่นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือเลขคี่ ให้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลบกับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ นักเรียนก็จะได้ หนึ่ง คู่ละ หนึ่ง คู่ละ หนึ่ง ไล่ไป คู่ละ หนึ่ง แต่ว่าเราก็จะต้องมาหาว่ามีทั้งหมดกี่คู่นะคะ มีทั้งหมดกี่คู่ วิธีการหาว่าจะมีทั้งหมดกี่คู่ นักเรียนก็หาว่า A เนี่ยประกอบด้วยจำนวนกี่จำนวน B ประกอบด้วยจำนวนกี่จำนวน ซึ่งเท่ากันอยู่แล้วแหละ พอมาจับคู่กันมันก็จะเท่ากัน เพราะว่านักเรียนสังเกตว่าทำไมถึงเท่ากันดูที่ สองพันเอ็ด กับ สองพันสอง นะคะ โอเค เราก็หาซิว่ามันมีกี่ตัว A มีกี่ตัว วิธีการหาจำนวนตัว จำสูตรได้ไหม จำนวนตัว เท่ากับปลายลบต้น ส่วนด้วยระยะห่างนะคะ ส่วนห่าง อ่ะ ส่วนห่าง บวกหนึ่ง ปลายคือ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลบต้นคือ สองพันเอ็ด นะคะ ส่วนห่าง ห่างกันเท่าไหร่ ห่างทีละสองใช่ไหม ทีละสอง แล้วบวกหนึ่ง เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ ส่วนสอง บวกหนึ่ง เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ บวกหนึ่ง เท่ากับ สองร้อยแปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นมีเท่ากับ A มี สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตัว B ก็มี สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตัว พอจับคู่กันก็ได้ สองร้อยแปดสิบเอ็ด คู่นะคะ คู่หนึ่งคือ หนึ่ง ใช่ไหม เมื่อกี้ผลต่างคือ หนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ตอบได้เลยคือ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ผลต่างคือ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ลูก ต่อไปข้อเจ็ด A B C D บวก B C D A บวก C D A B บวก D A C B D A B C เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ จงหาค่าของ A บวก B บวก C บวก D อ่ะนักเรียนสังเกตว่าแต่ละหลักเนี่ยมันมี A B C D ครบเลยหมดเลยเห็นปะ หลักพันก็มีครบ หลักหน่วยอ่ะลองดูหลักหน่วย A B C D ก็มีครบเช่นเดียวกันกับหลักสิบกับหลักร้อยก็ครบหมดเลยนะคะวิธีการก็นักเรียนก็ลองมาตั้งซิตั้ง A B C D อ่ะตั้งหลักให้ตรงกัน B C D A ต่อไป C D A B ต่อไป D A B C บวกกันแล้วจะต้องได้เท่ากับเท่าไหร่จะต้องเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหม อืม ดังนั้น A บวก B บวก C บวก D ต้องลงท้ายด้วยศูนย์ นั่นก็คือ A บวก B บวก C บวก D มีค่าเป็น สิบ นะคะอ่ะเป็นสิบแน่นอนนักเรียนลองลูกนักเรียนลองลอง A บวก B บวก C บวก D เป็นสิบนะลูกนะเป็นสิบ A บวก B บวก C บวก D เท่ากับสิบใส่ศูนย์ทด หนึ่งอ่ะสิบบวกหนึ่ง ก็เป็นสิบเอ็ดทดหนึ่ง สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดทดหนึ่งก็ได้สิบเอ็ดเห็นไหมถูกต้อง เพราะฉะนั้น A บวก B บวก C บวก D เป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากสิบนะคะข้อนี้ไม่มีอะไรมาก ต่อไปข้อที่แปด กำหนดสามดอกจันสี่เท่ากับสิบเจ็ด ห้าดอกจันหกเท่ากับสามสิบเจ็ด เจ็ดดอกจันแปดเท่ากับหกสิบห้าอยากทราบว่าหกดอกจันสองดอกจันยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับเท่าใด นักเรียนคะดู แบบรูปสามดอกจันสี่เท่ากับสิบเจ็ดยังนึกไม่ออกหาต่อไปห้าดอกจันหกเท่ากับสามสิบเจ็ดเขียนต่อไป เจ็ดดอกจันแปด เท่ากับหกสิบห้า ดูความสัมพันธ์ว่าเป็นแบบไหนลูกดูความสัมพันธ์ว่าเป็นแบบไหน เกิดจากอะไร นึกออกไหมใครนึกออก สามยกกำลังสองเก้า บวกแปดใช่ไหมแปดก็คือสี่คูณสอง เท่ากับสิบเจ็ดโอเคต่อไปอันนี้ก็น่าจะเป็นห้ากำลังสองมันต้องทดลองอ่ะถ้าหนูคิดไม่ได้รอบแรกหนูก็คิดรอบสองรอบสามรอบสี่ต่อไปทดลองไปเรื่อยๆว่ามันคือ ความสัมพันธ์แบบใดนะคะห้ากำลังสองบวกกับหกคูณสองใช่ไหมยี่สิบห้าบวกสิบสองเท่ากับสามสิบเจ็ดนะอันนี้ก็เป็นเจ็ดกำลังสองสี่สิบเก้า แปดคูณสองเท่ากับสิบหก สี่เก้าบวกสิบหกเท่ากับหกสิบห้าเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์จะเป็นตัวหน้ายกกำลังสองบวกกับตัวหลังคูณสองใช่ไหมตัวหน้ายกกำลังสองบวกกับตัวหลังคูณสองเพราะฉะนั้นหกดอกจันสองก็จะมีค่าเท่ากับหกกำลังสองบวกกับสองคูณสองซึ่งเท่ากับสามสิบหกบวกสี่เท่ากับสี่สิบนะสี่สิบดอกจันกับยี่สิบห้าเท่ากับสี่สิบกำลังสองบวกยี่สิบห้าคูณสอง สี่สิบกำลังสองเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย บวกห้าสิบซึ่งเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คำตอบคือข้อหนึ่ง ข้อเก้า จากแบบรูปสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคูณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเท่ากับหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคูณหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเท่ากับ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด อยากทราบว่าถ้านำ หนึ่งเก้าตัวมาคูณหนึ่งเก้าตัว แล้วนำอะไรลูกแล้วนำผลลัพธ์ของแล้วนำเลขโดดของผลคูณมาบวกกันจะมีค่าเท่ากับเท่าใด นักเรียนสังเกตถ้าเลขหนึ่งมีสองตัว เขาจะได้ผลลัพธ์คือ หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง ถ้าเลขหนึ่งมีสามตัวจะได้ผลลัพธ์คือหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สอง หนึ่ง ถ้าเลขหนึ่งมีสี่ตัวจะได้ผลลัพธ์คือหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วก็วนกลับไปเป็นสาม สอง หนึ่ง นึกออกยัง ดังนั้นถ้าเลขหนึ่งมีอยู่เก้าตัวเลขหนึ่งมีอยู่เก้าตัวผลลัพธ์ก็จะเป็นไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วถึงจะวนกลับมาเป็น แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เขาบวกบอกว่าผลบวกของ เลขโดดถูกไหมผลบวกของเลขโดดเท่ากับเท่าใด จับคู่เลยลูก จับคู่ให้ได้เก้าแล้วกัน หนึ่งกับแปด หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ ห้าคู่ หก เก้า หกตัวแล้วนะ เจ็ด แปด ตัวกลางเป็น เก้าตัวเท่ากับมีเก้าอยู่เก้าตัวก็เอาเก้าคูณเก้าเท่ากับ แปดสิบเอ็ดลูกเพราะฉะนั้นผลบวกของเลขโดดเท่ากับ แปดสิบเอ็ด ข้อสิบ นักเรียนคนหนึ่งต่อภาพเป็นชั้นๆดังรูป ชั้นที่หนึ่งเนี่ยใช้ หนึ่งรูป ถ้าหนึ่งชั้นอ่ะถ้าสองชั้นจะใช้อย่างนี้หนึ่งแล้วก็สอง ถ้าสามชั้นหนึ่ง สองแล้วก็ สาม เขาถามว่าสิบเอ็ดชั้นล่ะ สิบเอ็ดชั้นนักเรียนคะสิบเอ็ดชั้นนักเรียนก็ต่อไปสิหนึ่ง สอง สามต่อไปก็ต้องเป็นสี่ ห้า หกไปจนถึงสิบเอ็ดถูกไหมถามว่าใช้กี่รูปก็ใช้เท่ากับหนึ่งบวกสองบวกสามจนถึงเท่าไหร่ลูกจนถึงชั้นล่างสุดคือสิบเอ็ด นะคะ อ่ะ วิธีการบวก ผลบวกของเลขเรียงผลบวกของเลขเรียงสูตรว่าไง n คูณ n บวกหนึ่ง ส่วน สองนะคะ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองเท่ากับ n คือ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดบวกหนึ่งเท่ากับสิบสองส่วนด้วยสอง สองไปตัดสิบสองได้หก สิบเอ็ดคูณหกเท่ากับ หกสิบหกเพราะฉะนั้นต้องใช้รูปภาพเท่ากับ หกสิบหกรูปลูกใช้รูปภาพเท่ากับหกสิบหกรูป